สวัสดีครับพี่น้องเปตองเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ในคำถามนี้ก็จะถามว่าเราจะถอยวงนะครับ วงกลมก็คือตรงนี้นะฮะ ถอยวงกลมนี้ไปในทิศทางใดนะครับ วงกลมนี้เป็นวงกลมที่เราเล่นไปแล้วนะครับ คือเล่นมาทางนี้นะฮะ เรา เล่นไปแล้วนะครับ แล้วก็เราโยนลูกเป้ามาตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นวงกลมที่เล่นไป เมื่อเที่ยวที่แล้วนะครับโยนลูกเป้ามานี่และหลังจากนั้นก็เอาวงกลมมาครอบตรงนี้นะครับ ครอบตรงลูกเป้า และเราจะโยนลูกเป้าไปนะครับ โยนลูกเป้าเล่นไปในทิศทางนี้นะครับ ในทิศทางนี้ คำถามถามว่าถ้าเราจะถอยวงกลมนะครับ ถอยวงกลมเราจะถอยได้ ในระยะเท่าไหร่นะครับ แล้วถอยในทิศทางใด ก็คือ 1 ทิศทาง A นะครับ ก็คือถอยในแนวขนานกับ เส้นแบ่งสนามหรือเส้นข้างสนามนะครับ ทิศทาง A หรือถอยมาในทิศทาง B นะครับคือทิศทาง B ทิศทางนี้นะครับ หรือท่านอื่นๆบอกว่าแล้วแต่ถอยทางไหนก็ได้ หรือจะวางตรงไหนก็ได้ ให้อยู่ในระยะ ที่ท่าน เข้าใจนะครับ ที่ท่านเข้าใจเราจะได้มาแชร์แล้วก็มาแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันนะครับ ซึ่งสนามนะครับมีความกว้างอยู่ 4 เมตรนะครับ ความยาวของสนาม 15 เมตร ตอนนี้ วงครอบจะอยู่ในระยะประมาณ 7 เมตรนะครับ ท่านจะถอยได้ไปในระยะที่เท่าไหร่ และถอยได้ในทิศทางใดนะครับ ก็เรามาร่วมแบ่งปันนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ สวัสดีครับ